พ่อหวัดดีครับพ่อ
เออ
เมื่อกี้นี่กดไปผิดพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
เออหวัดดีแม่รัตนี
ว่าสิกดมาหาพ่อวาปีไปตกปู่วาปีพุ่น
ตกปูว่าปีพอดีครับได้เรียกเล่นบ่
<laughs> สุดยอดเลยมือบาทนี้มีสามวาปีเด้อพ่อเด้อ
เมื่อเช้านี่ว่างเที่ยงนั่น อันเฒ่าไอ้ปูไร่ก็โทรมาเล่นนำผมอยู่
เด้ ปู่ลายวาปีนบ่พ่อ
เออปูไร่เลยแม่ปูไร่ก็โทรมาเล่นนำผมอยู่มื้อนี่
ท่านเห็นกันไปพ่อ
ครับ
บ่แต่ว่าฮู้จักกันคักอยู่ดอก
จ้า
เด้
เราได้เบอร์อยู่อันน้ำคลิปแม่นบ่
เออ ครับ
อืม
ได้เบอร์อยู่นำที่เราโทรมาหาผม
ครับผม
เดินปูไร่บ่ แม่นว่าซั่นนั่น
<laughs>
เออ เพิ่นว่าเลขอันเลขไอ้ อันโยมได้ตัวใดคือกันบ่ว่าซั่น
ครับผม
ไอ้ของปู่ผมก็บ่ทันได้เห็นได้เห็นแต่พอเฮฮาลงของผมมันมีอัน ของปู่มันเป็น85ของผมมันเป็น58ซั่นดอก
<laughs> เราให้แต่รัฐบาลไทย
ครับบัดนี้โทรมาถามว่า
ปู่ ลายวาปี
เอ้
ครับ
ว่าเหตุบ่เป็นเล่าว่าซั่น
ครับผม
บัดนี้ปู่ว่าปีนั้นผมก็ฮู้จัก
ครับเราบอกสู่ฟังอยู่
เอออยู่บ้านใน อัน อยู่ทางอันบ้านยังว่าล่ะผมก็ลืมตะซื้อว่า แต่กี้เพิ่นปล่อยเลขไทย นั่นละเราบ่ถือจักเที่ยแล้วเราก็หยุดไป
ครับผม
เออ เพิ่นก็เลย ว่าฮู้จักผมอยู่แต่กี้ถ้าผมเฮ็ดเลขบ่ทันเป็นผมไปหาเพิ่นอยู่
ครับผม
ถือนำเล่าอยู่บ่ว่าบ่ถือดอกถือนำเล่าหลายงวดอยู่นั่นล่ะ
โอ้ครับ ช่วงหนึงเราหลุดเราก็เลยหยุดแม่นบ่ปู่แม่นบ่แม่นบ่พ่อ
บัดนี้ ครับ แม่นเราหลุดคักเราปล่อยไปหลายช่องอยู่เด้
<laughs> ครับผม
บัดนี้ผมมาหัดเฮ็ดใหม่ๆบัดนี้พอเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เฮ็ดดูมันก็ถูกดูบัดนี้เพิ่นได้มาเอานำผมคือกันล่ะ
โอ้ต่างคน ต่างคนได้ไปเอานำกันบาดนี้
ครับผม
เอา
เปลี่ยนสูตรกัน
เปลี่ยนสูตรกัน
เปลี่ยนสูตรกันซั่นเด้
ปรึกษากันแม่นบ่พ่อ
ครับ
เอาบาดนี้พ่อวาปีปู่วาปี ปู่ลายวาปีสามก้อนเสาพอดีเด้อพ่อเด้อ
แม่นแม่นได้ยินว่าแล้ว
<laughs> ข้างหมออยู่แล้วล่ะบาดนี้
สามก้อนเสาพอดีว่ะ
ตั้งหมออยู่แล้วบาดนี้ปรึกษากันได้เด้อพ่อ
แม่น โอ้ยมันอยู่บ่ไกลกันแม่นพอเฮฮา
กับปูไล่บ่
กับปูไล่ก็อยู่บ้านไหนนี่ล่ะบ้านไหนไอ้หนองคูไส้นี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้อันไอ้ที่ว่าปูว่าปีนออกไปทางพี่ทางบ้านหวายพี่ผมฮู้จักอยู่
ครับผม
เพิ่นมาเรียนฮอดบ้านผมหมดตัวอาจารย์อัน ปูว่าปีน่ะนะ
ครับ
นั่นละก็เลยรู้จักกันมาตั้งแต่พุ่นลาน พอเฮฮา
ครับเอามื้อนี้จะมาขอตำลาวก่อนเด้อพ่อเด้อ
ครับครับว่างั้นโอ้ยบ่ถือพอเฮฮามันจังไหนบ่กล้าจับใส่ไอ้ เรียกมาออกกัน10ผมก็บ่จับใส่เด้กับ56อ่ะมันก็มีอยู่ในตารางมันนั่น
ครับผม
อัน10กับ56อะผมว่าเลขมันบ่เคยมาจักเที่ยนั่นแหม
ครับผมโอ้ก็มา10เนาะ
แม่นก็มา10อันผมให้ไปตั้งแต่โดนแล้ว10น่ะมันออกจากว่า จักเดือนละ5 6 เดือน7 เดือนล่ะเลข10นี่
ครับผม
5 6หมู่นี่ ก็เลยอาจารย์เลยก็หัวหยองหมดนั่นล่ะ
<laughs> หัวหยองแล้วพ่อ
มันเลขมันออกมาจังซั่นแม่พอเฮฮามันบ่ไป
เลขมันออกต่ำ
ครับ
เลขมันออกต่ำโพด
มันออกต่ำโพด
ครับผม
มื้อนี้ก็สิ มื้ออื่นก็สิบ่ออกต่ำอีกติ
แก้มือล่ะพ่อ
แก้มือพ่อมีจังใดแหน่พ่อเว้าสู่ FC ฟังแหน่มื้อนี้
มันเลขมันนั่นอยู่ในตารางมันเข้าหมดแล้วทั้ง01ทั้ง56 56กะอยู่เฮียงกันเลย56กัน0 กับ1ก็อยู่ใต้อยู่เทิงกันมา
ครับ
อันผมยังบ่ดึงมาใส่10นั่น
ครับผม
มันก็เลยบ่ถือ ตอนนี้ก็สิแก้มือใหม่คือเก่าพอเฮฮามัน
ครับ
งวดนี้วิ่งกัน0กับ1เด้อพอเฮฮา
วิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งมันบ่พ่อ
ครับวิ่ง0กับ1
จับคู่บ่นี่พ่อ
จับคู่มี06 07
มีสามตัวอยู่บ่พ่อหรือมีแต่สองตัว
บ่สามตัวบ่เฮ็ดบ่อันพอเฮฮา
ครับ มีตัวใดแน่ก็พ่อสองตัว
06 07
06 07ครับ
08 02
08 02ครับ
วันนี้ก็16 17
16 17ครับ
18 12
18 12ครับ
ครับวันนี้ก็40 47นั่นล่ะพอเฮฮา
40 47
ครับ
10คู่บ่พ่อ
10
10คู่10หาง9ดี 10ดีพ่อ
เออ เออเออเออแต่ว่าตัวหนึ่งนี่มันยังสงสัยอยู่41นี่แม่
สงสัยเก่าตัวพ่อ
กันไว้
เอามันเป็น11ตัวซะอัน41นี่แม่พอเฮฮา
ครับอ้าว41ห้วยก็ถือใจแม่รัดแต่นอ41
โตเป็นห่วงบ่พ่อ
ก็บ่เป็นห่วงล่ะผมมาไล่เบิ่งแล้วว่ามัน11ตัวแล้วมันบ่แม่นก็เลขอยู่ในนี่ล่ะอันไอ้11คู่พอดีพอเฮฮา
ครับผม วิ่ง0กับ1เอ้าพ่อหาตัวหนักให้ได้พ่อ
หาตัวหนักให้คือ07 08
07 08ครับ
17 18
17 18ครับ
แล้วก็41นั่นล่ะหาหางล่ะพ่อเฮฮา
41
ครับ
ตัวที่ถือลืมตัวนี้
ครับตัวที่ถืออย่าลืมซ้ำ
<laughs> ตัวถือถูกลืม
<laughs> ล่ะ
ครับ เอาฟังทวนเด้อพ่อเด้อ
ครับ
สำหรับแนวทางตำลาวพ่อวาปี พี่น้องอย่าสับสน FC อย่าสับสนนะครับมี3วาปี วาปีที่1คือพ่อวาปี วาปีที่2คือปู่วาปี วาปีที่3คือปู่ลายวาปี
ข้อยว่าพ่อเฮฮานี่ดิสับสน
นั่นละพ่อห้านี่ละสับสน ก็เลยเป็น3ก้อนเสาพี่น้อง
คือบ่เอาคนละชื่อซะพ่อ
บ่เพิ่นก็ตั้งมาสั่นได้เพิ่นวางสั่นได้
บ่
มันเป็น 3ก้อนเสาบ่ได้ตั้งหมออยู่
เออ
อืม
บาดนี้3คนนี่เพิ่นฮู้จักกันทั้งหมดบาดนี้
อ่า
สามารถปรึกษากันได้ สิมาตัวใดสิวิ่งตัวใดแล่นตัวใดเพิ่นปรึกษากันได้นะมีความมั่นใจสูงแล้วบาดนี้แม่นบ่พ่อ
แม่น
ครับนี่นะครับอันนี้คือพ่อวาปีนะครับผม
แต่ว่าของปู่ว่าปีนั่น
ใน
เพิ่นก็วิ่ง8 9 0นั่นล่ะผมก็เห็นอยู่เด้
ครับผม <laughs> เอา
<laughs>
ระวังเอามือเอื้อนก็รู้ดอกเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ว่า ปูหือพ่อบาทนี่สิมา
สิมา
มานำกันเบิด
<laughs> เดี๋ยวสิมานํกันอุดรวดก็ดีใจนำ FC ก็แล้วกัน เนาะพ่อเนาะเอาขอบคุณพ่อหลายๆครับพ่อ
แม่น ครับ ครับผมจังซั่นล่ะพอเฮฮาให้มีโชคมีเงินมีทองซะมื้ออื่นนี่ล่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอืม